ครับก็สวัสดีครับนี่นะครับเครือนะครับ มีคนถามว่า เครือเป็นยังไงนะครับนี่ครับ เครือนะครับ นี่ครับ แต่ใบ ไม่มีนะครับแถวนี้ ใบต่ำๆไม่มีนะครับ สวัสดีครับกับสุขสันต์ Sanmantee นะครับ อ่าส่วนใบเล็กอ่าค่อยดูกันต่อไปนะครับ นี่ครับ เครือหลุมเขานะครับเนี่ย นี่ครับ เรามาดูกันว่า จะลึกจะยาวเท่าไหร่นะครับขอเวลาขุดนะครับ ครับ ลงมือครับ นะครับวัยรุ่นใจร้อนของเราก็กำลังเคลียร์พื้นที่เหมือนกันครับนะครับ วันนี้ก็อยู่ใกล้กันไม่ไกลกันนะครับ ครับ ไปครับ ขอเวลาทำการนะครับ หัวแรกของเราครับ มีอาการหักก่อนนะครับ ดูครับ ยาวแค่ไหนนะครับ เพราะว่าโดนหักก่อนนะครับ คงต้องตามนะครับนี่ครับ งอเข้ามาหาฝั่งคนขุดนะครับนี่พ่น หักเกลื่อน เออ ดูครับนู่นครับ เดี๋ยวคงต้องตามดูก่อนนะครับ นะครับ ดูครับดูการเอา หัวที่หักหัวที่ขาดนะครับ ดูวิธีการเอาครับ ครับ ใช้เชือกดึงขึ้นมานะครับ ครับ นี่ครับ วิธีการเอาหัวที่ขาดลงข้างล่างนะครับ ใช้เชือก หย่อนเข้าไปร้อยขึ้นมาครับ ต้องหาวิธีนะครับ ใช้เชือก ดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับ ยังเหลืออีกนะครับนะครับ แต่คงจะเอาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า หัวเล็กนะครับเหลือเหลือจะปลายเล็กนิดนึงนะครับ โอ้อยากให้เห็นลึกๆจังเลยครับเดี๋ยวเอาเสียมให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เสียมเหลืออยู่แค่นี้เลยครับเนี่ย การขุดนะครับ ที่ได้ก็นี่นะครับ สวยๆครับถึงแม้จะขาดจะหักแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ใหญ่ๆอยู่ครับสวยๆอยู่ครับ ไปครับ สุดยอดเลยครับหัวนี้ งอเข้ามาหาตัวเองแล้วก็หักนะครับ ถึงเป็นแบบนี้นะครับไม่ตรงนะครับ ได้แล้วครับประมาณสองเมตร ได้สองเมตรก็สุดยอดแล้วครับ ไปครับ ครับ เครือที่สองนะครับ นี่ครับ เครือเขานะครับ นี่ครับ ยาวขึ้นไปนู่นครับ โอ้สูงครับ ใบอยู่สูงครับ แยกไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เครือนะครับ ส่วนหัวอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหัวเก่านะครับ หัวใหม่อยู่ข้างในนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะลึกแค่ไหนนะครับ ยาวยังไงนะครับ ไปครับ ครับ หลุมที่สองยังเหลือยาวเลยครับ นี่ครับเสียมนะครับ น่าจะได้เมตรกว่าๆนะครับ ดูนะครับ หัวจะสวยไหมนะครับ เอ้ย สวยงามครับ ขาวจั๊วะ โอ้ยหักก่อนนะครับ พอขึ้นมาก็หักเลยนะครับ หัวยังไม่ใหญ่นะครับ ยาวเฟื่อเลยครับ นี่นะครับ ในเมตรหนึ่งอยู่ครับไปครับ ครับหลุมที่สามของวันนี้นะครับเนี่ย นี่แหละครับเสียม ใส่ประมาณ เมตรกว่าๆครับเนี่ย ครับ สวยงามมากเลยครับ สุดยอด ครับ หัวใหญ่มากด้วยนะครับเนี่ย ใช่หัวเล็กนะครับ หัวใหญ่มากๆนะครับ ไปครับไปต่อ อีกเครืออยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับอีกเครือนึงครับเนี่ย อยู่ใกล้กันนี่ครับ แต่จะโดนหากไม้หรือเปล่าดูกันอีกทีนะครับ จะโดนรากหรือเปล่าต้นเพราะต้นอยู่ใกล้มากเลยครับเนี่ย ครับ ห่างแค่นิดเดียวเองครับ ต้นกับเครือ ครับ ไปครับ ครับดูกันครับว่า สุดเสียมแบบนี้ จะได้ยาวไหมนะครับ ดูครับ นี่คืออาการสุดเสียมนะครับดูตอนสาวก่อนแล้วกันนะครับ จะยาวแค่ไหนนะครับ โอ้ผลหักโอ้หามเลย โอ้กูได้เด็กควางกับปอมมีคือเก่านอนหักวะนี่ไหม หักหัก ครับ ครับ ความยาวความใหญ่ครับมันหัก หักก่อน พุ่น พี่เด้พุ่น หักก่อน สงสัยจะได้คล้องกับปอมครับ นี่ครับความยาวนะครับ ครับ ห้าสิบเซนก็ได้สองเมตรพอดีครับ สองเมตรนะครับ เกิน หัวนี้นะครับ ดูครับที่หักครับ นี่ครับส่วนที่หักนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดมากๆเลยครับ ดูครับ หัวใหญ่มากๆครับ น่าลุ้นในการขุดมากครับ หัวไม่ใช่หัวธรรมดาครับ ไปครับ ดูครับความยาวครับ ดูครับ ทีนี้ไปนี่ครับ ครับ สองเมตรห้าสิบนะครับเนี่ยเสียมนะครับ เหลืออยู่ หนึ่งคืบ สองคืบครับ อันนี้หัวเก่าครับขนาดขาดก่อนนะครับนี่หัวเก่านี่หัวใหม่ครับ สวยๆเลยครับ ครับ ใหญ่ยาวๆสวยๆใหญ่ยาวๆสวยๆครับ ดูวัยรุ่นใจร้อนครับดูดูครับดูครับดูครับ ดูครับดูครับ นี่ครับ กล หลุมเดียวสองเครือนะครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูครับดู โอ้โหเละหมดเลยครับตุ้มเป๊ะเลยครับข้างในไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับ <laughs> หลุมเดียวใส่สองครับ แต่เละมากๆ <laughs> หาครับ อย่าไปกวนครับอย่าไปกวนโอ้ นั่นเห็นไหม โดนเข้าไปแค่นี้ก็โดนแล้วครับ โดนด้ามเสียมไปแล้วครับ ครับ เราได้ความยาว สุดยอดแล้ว เราก็จะกดหัวใหม่นะครับนี่ครับหัวใหม่ใกล้ๆกันนี่ครับ ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับคนละหัวนะครับ ใกล้กันนะครับ นะครับ เริ่มทำการถมหลุมนั้นก่อนเลยค่อยว่ากันนะครับ ครับ หลุมที่ห้าครับ ไม่ยาวครับอันนี้เมตรถ้าประมาณเมตรห้าสิบครับหลุมนี้ นู่นครับ อันหลุมที่ขุดเมื่อกี้นะครับ
มีชื่อเสียง
นี่ขุดใกล้กันนะครับ อ่า
นี่มา
อะไรนะครับ
ไอ้หนุ่มใจร้อนไม่บ่ไปใกล้หรอก
วัยรุ่นใจร้อนไม่อยากใกล้เหรอครับ วัยรุ่นใจร้อนหนีไปทำไมล่ะครับ
มาแล้วเลย
<laughs> ไปครับ ไปต่อไปต่อ ครับนี่ครับดูครับอันนี้เป็น มันเฮิร์บนะครับเนี่ย ดูการขุดครับ ใกล้จะสุดเสียมแล้วครับเนี่ยเสียมจุ๊บนะครับเนี่ยไม่ใช่เสียมสับนะครับ แต่อันนี้จะเป็น อ่า หัวมันน้ำนะครับเนี่ย เครือมันน้ำนะครับเนี่ย แต่ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับลื่นๆมีขนหน่อยๆครับ นี่คือเครือมันน้ำนะครับ เขากำลังขุดครับวัยรุ่นใจร้อนกำลังขุดมันน้ำครับ ส่วนของผมเหนื่อยแล้วครับไม่ขุดแล้วครับ เหนื่อยครับ ดูครับ จะได้มันน้ำเปล่าครับ
อืม
เอาแล้วครับเจอหัวเน่าเข้าไปแล้วครับ หนึ่งซีก
สับครับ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 
สับ สับหัวขาดแล้วครับ
ครับหัวขาดครับ ยังจะสับไอ้ฮะนั่น
ดูครับที่ขุดดูครับ ข้างต้นไม้ครับเนี่ย ติดต้นไม้เลยครับ ความพยายามครับ ครับแล้วเราค่อยดูหัวอีกทีนะครับ จะนานเกิน ครับหัวมันน้ำนะครับเนี่ย นี่คือหัวมันน้ำครับจะหัวประมาณนี้ครับ ครับสวยๆครับ อร่อยมากๆครับเนี่ยมันน้ำนะครับ หายากด้วยครับ กว่าจะเจอเครือ ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าเครือมันน้ำครับเนี่ย ครับ มีขนหน่อยๆนะครับ นี่คือหัวมันครับ หลุมหนึ่งก็จะมี อย่างน้อยสุดคือหนึ่งหัวแหละครับแต่ถ้ามีมากหน่อยก็สี่ห้าหัว สองหัวสามหัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละหลุมนะครับ ของมันน้ำนะครับ ดูครับความลึก ไม่ลึกมากครับพอมองเห็นไม่ได้ใช้ไฟส่องนะครับ ติดรากไม้ด้วยครับ เสียบรากไม้ดังจุกๆเลยครับนะฮะสับมาแล้วครับ จะมีกี่หัวครับดูครับ อ่า นี่ครับ มันน้ำมันน้ำครับ มาครับ อ่า นี่ครับ ดูครับเขย่าโยกโยกโยกครับ อ่า อ่าได้ไหมครับดูครับ ถ้าจะ หัวยาวนะครับหัวนี้ ดึงไม่ขึ้นนะครับ รากมันไม่เยอะครับก็เลยพอที่จะดึงได้นะครับแต่ถ้าดินแน่นหน่อยก็ยากหน่อยหรือไม่ก็ติดอ๋อเขาเป็นแว่นครับ <laughs> หัวเก่าเป็นแว่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับหัวใหม่ครับ สวยๆเลยครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าหัวเก่านะครับเนี่ย นี่ครับหัวเก่านะครับ หัวเก่าก็จะเป็นแบนนะครับ นี่เขาเรียกหัวใหม่นะครับ ไหครับ ครับนี่มันเฮิบครับ
คึมคึมเจ้าคึมคึม มันที่ว่ามันที่ว่า
มันเฮิบ มันหัวสุดท้ายนะครับที่เราขุดวันวันนี้นะครับ สวยมากครับใหญ่ด้วย ครับ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสักสองเมตรอยู่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ชุดสั้น
แต่หักก่อนนะครับไม่ถึงนะครับกดไม่ถึงนะครับ ขุดไม่ถึงนะครับ
จะหักจะเบานี่บ่หัก
ครับ มาดูผลงานนะครับว่า ได้ใหญ่ไหมนะครับ ดูครับ หัวใหญ่มากๆครับวันนี้ ตรงคอมันก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ตรงหัวที่กินได้นี่ครับ ใหญ่แบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆครับ แล้วหัวนะครับ ดูครับวันนี้ สุดยอดอันนี้ หัวที่สุดนะครับเนี่ยสุดท้ายครับ สุดแล้วนะครับ อันนี้หัวเล็กอร่อยมากๆครับเนี่ย อ่า การขุดมันเฮิบมันเฮิบนะครับ หากินนะครับ หัวสั้นนะครับหัวสุดนะครับ นี่ครับอร่อยอร่อยครับ ยังไม่หมดครับ อย่างนี้นี่ครับ เพราะว่ามันไกลรถนะครับ ก็เลยต้องเอากระสอบไปใส่รถไว้ก่อนนะครับครับ หัวยาวสวยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดแล้วนะครับ นี่ครับ ในกระเป๋านี้จะได้สองหัวนะครับ ครับก็ มีประมาณนี้แล้วครับ ความหมานของวันนี้นะครับ ครับ ความหมานของวันนี้ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ยาวใหญ่ๆครับ สวยงามมากๆครับวันนี้ ขุดด้วย ความ สบายใจนะครับก็เลย ได้ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าขุดแบบใจร้อนก็ จะไม่ได้ยาวๆหรือสุดแบบนี้นะครับนี่ สุดตรงนี้จะหวานหอมอร่อยครับ ตรงปลายสุดของมันนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ปลายสุดแบบเนี้ยอร่อยนะครับ ยิ่งเป็นหัวเล็กๆขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งสุดยอดเลยครับเนี่ย รสชาติอร่อยมากๆครับ สันนี้ คือถ้ากินแบบแทนข้าวก็จะกินแบบ นี้ครับนี่ตรงนี้ ยาวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หรืออย่างนี้นะครับ หัวนี้หัวเดียวก็ อิ่มไปนานเลยครับเนี่ย กับการกินมันเฮิร์บแทนข้าวนะครับ วันนี้ก็ สรุปผลงานการไปขุดมันนะครับเพราะว่า เว้นมาสองวันสามวันแล้วครับไม่ได้ไปขุดนะครับเพราะว่า สุขภาพร่างกายอาจจะเหนื่อยบ้างนะครับก็ทีมงาน วันไหนสภาพร่างกายพร้อมก็ไปวันไหนสภาพร่างกายไม่พร้อมก็พัก <laughs> ประมาณนี้นะครับนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้วยยิ่งดีนะครับครับ